วิธีรายงานโปรไฟล์บุคคลที่เราไม่พึงประสงค์ ค่ะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Raiwin YouTube ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาสอนทุกคนรายงานโปรไฟล์ Facebook ของบุคคลคนใดคนหนึ่งก็แล้วแต่คุณนะคะ ที่คุณเนี่ยไม่พึงประสงค์ หรือว่าเขาทำผิดกฎเกณฑ์อะไรประมาณนี้เนาะโอเค อันดับแรกนะคะให้เราเนี่ยเข้าไปที่ Facebook ของเราก่อนนะคะ อ่ากดเข้าไป พอกดเข้ามานะคะ Facebook จะอยู่หน้าตาประมาณนี้ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการค้นหาบุคคลนั้นได้เลยค่ะ บุคคลที่เราต้องการจะรายงานโปรไฟล์ของเขานะคะ อย่างเช่นน้ำจะเป็นรวมสาระ YouTube อ่ะ เจอแล้ว พอเจอแล้วนะคะ ก็ทำการคลิกเข้าไป จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยมาที่ตัวตาปลาค่ะ จุดสามจุดตาปลาค่ะ เนี่ยทำการแตะเข้าไปเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง ทำการแตะคลิกเข้าไป จากนั้นนะคะจะมีคำว่าขอความช่วยเหลือ หรือรายงานโปรไฟล์นะคะ จะมีคำว่าขอความช่วยเหลือ หรือรายงานโปรไฟล์ เราก็ทำการคลิกเข้าไปได้เลย พอคลิกเข้ามาแล้วนะคะ แน่นอนว่าทุกคนเนี่ยมักจะมักจะกดไปที่การแอบอ้างว่าเป็นบุคคลอื่น อันนี้ถ้าเรากดไปนะคะ เขาก็สามารถกู้คืนได้ หรือว่าเขาก็สามารถแก้ได้ คือจะแบบว่ายืนยันตัวตนของคุณอะไรประมาณนี้ ไม่ได้ใช้ชื่อที่แท้จริง อันนี้เขาสามารถเปลี่ยนชื่อแล้วก็เข้ามาเล่นเฟซได้ตามปกตินะคะ โพสต์เนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อันนี้ก็แค่บล็อก บล็อกโพสต์นั้นไว้นะคะ หรือว่าบล็อกโพสต์ทุกโพสต์เลย ไม่สามารถโพสต์ได้ การคุกคามหรือการกลั่นแกล้งเนี่ย อันนี้ อันนี้ไม่ทราบนะคะ ฉันไม่สามารถเข้าถึงบัญชีของฉันได้ อันนี้ประมาณว่าหมายถึงเรา หมายถึงเราเนี่ยไม่เข้า เข้า เข้าบัญชีนี้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนให้มาเลือกที่เป็นอันตรายหรือสแปมค่ะ พอเลือกแล้วนะคะ เราก็อ่านนะคะ อันนี้หมายถึงว่าเนื้อหานี้ขัดต่อมาตรฐานชุมชน มาตรฐานของเราอธิบายถึงเราอนุญาตและไม่อนุญาตบน Facebook เราก็กดส่งได้เลยนะคะ เนี่ย กดส่งได้เลย แล้วเราก็กดถัดไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็กดคำว่าเรียบร้อย โอเคนะคะท่านผู้ชม แค่นี้ แค่นี้นะคะ Facebook ก็จะรายงานโปรไฟล์ของคนนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ